รีวิว Lenovo Yoga 6 โน้ตบุ๊กจอพับได้ วัสดุรักโลก ดีไซน์สวย ฝาหลังเป็นผ้ายีนส์ พกพาสะดวก สเปคแรงด้วย AMD Ryzen 5000 Series เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่กับโน้ตบุ๊กจาก Lenovo อีกรุ่นหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ กับ Lenovo Yoga ที่เป็น Generation ที่ 7 นะครับ ตัวก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวไปคือตัว 7i วันนี้มากับ Lenovo Yoga Gen 7 อีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นรองลงมา นี่คือ Lenovo Yoga 6 นี่ เอกลักษณ์ที่เป็นจุดเด่นมาก ๆ เลยของ Lenovo Yoga ก็คือความเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแบบ 2 in 1 ของเขานะครับ นี่เราสามารถพับจอลงมา 360 องศาแบบนี้ได้ ใช้เป็นแท็บเล็ตก็ได้ ใช้เป็นโน้ตบุ๊กก็ใช้ได้หลากหลายรูปแบบท่าทาง แล้วตัวนี้นะครับ Lenovo Yoga 6 ตัวนี้นะครับ จุดเด่นเขาเยอะจริง ๆ เริ่มต้นจากวัสดุที่ใช้ทำตัว body และรูปทรงทั้งหมดนะครับ เป็นวัสดุที่รักโลกมาก ๆ เลยนะครับ รีไซเคิลได้นะครับ ฝาหลังนี่ดีไซน์แบบแปลกใหม่ไม่เหมือนใครเลย หุ้มด้วยผ้ายีน สวยงามแปลกตาดีจริง ๆ รูปทรงโค้งมนน้ำหนักเบาพกพาสะดวก แถมยังสเปคแรงด้วยนะครับ ใช้ขุมพลังจาก AMD Ryzen 5000 Series ไปดูรีวิวรุ่นนี้กัน เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับ Lenovo Yoga 6 เนี่ย ถ้าผมถือมาในลักษณะนี้นะครับ คุณผู้ชมจะดูออกไหมครับว่าผมถือโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปอยู่ ไม่เหมือนเลยนะ เหมือนถือกระเป๋าผ้ายีนอะไรมาสักอย่างหนึ่ง นี่คือดีไซน์และเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ที่คุณจะไปเห็นที่ไหนคุณรู้เลยว่านี่คือ Lenovo Yoga 6 แน่นอนนะครับ รุ่นนี้คอนเซปต์ดีมากๆ ผมชอบมากนะครับ เขาเน้นเรื่องของการรีไซเคิลเขาบอกว่าวัสดุทั้งพลาสติกและอลูมิเนียมที่ใช้ทำโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ถึง 50% ฝาหลังเป็นจุดที่พิเศษมาก ๆ ของเขา เพราะว่าฝาหลังเนี่ยทำจากพลาสติกที่ไปเก็บขวดในท้องทะเลทั้งหมดนะครับ เอากลับมาหลอมละลายแล้วทำเป็นฝาหลังของโน้ตบุ๊กตัวนี้ แถม Lenovo ยังเพิ่มความพิเศษเข้าไปครับ หุ้มด้วยผ้ายีนเลย แล้วไม่ใช่หุ้มแค่ด้านบนอย่างเดียวนะครับ หุ้มไปจนถึงด้านข้างจนถึงขอบเลย ออกมาเป็นฝาหลังของโน้ตบุ๊กที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆ แบบ Lenovo Yoga 6 ตัวนี้นะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ฝาหลังตัวนี้นะครับ ชื่อสีว่า Dark Teal Teal เนี่ยถ้าไป search ใน Google Translate จะเจอว่าเป็นนกเป็ดน้ำ สีเนี่ยคือสีที่เหมือนกับผิวหรือขนของนกเป็ดน้ำนะครับ ซึ่งมันจะเป็นสีน้ำเงินอมเขียว ดูดีมากๆ สวยงามมากๆ แล้วพกพานี่โอ้โห หายห่วงเลยนะครับ น้ำหนักเบาเพียง 1.39 กิโลกรัมนะครับ เบามากๆ ถือจับถนัดมือ คือถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะถือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้โดยที่ไม่ต้องใส่กระเป๋าเล็กๆ หรือไม่ต้องมี sleeve case อีกต่อไป เพราะว่ามันสามารถถืออย่างนี้ได้เลย ขอบด้านข้างเครื่องเขาก็ทำมาแบบโค้งมน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับทำให้เราสามารถพกพาหรือว่าถือจับได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับ กับความเป็น convertible laptop ของเขาด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถใช้งานได้หลากหลายจากหน้าจอที่สามารถพับได้ 360 องศา 4 ท่าทางด้วยกันนะครับ ท่าแรกคือใช้แบบโน้ตบุ๊กปกติ ท่าที่ 2 คือพับหน้าจอลงมาเป็นแท็บเล็ต ท่าที่ 3 คือกางลงมาในรูปแบบเต็นท์เป็น tent mode และสุดท้ายก็คือ stand mode นะครับสำหรับการ Presentation ให้กับคนที่อยู่ตรงข้ามเราได้เห็น หน้าจอของ Lenovo Yoga 6 ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด 13.3 นิ้วนะครับ เป็นจอชนิด IPS แล้วก็มีสัดส่วนหน้าจออยู่ที่ 16:10 นะครับ พอเป็น 16:10 เนี่ย ความสูงด้านนี้จะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทำให้ resolution ของจอเขาเนี่ยจะกลายเป็น 1920 คูณ 1200 นะครับ ความสว่างของหน้าจอสูงสุดได้ 300 nit นะครับ แล้วก็เป็นจอที่มีระบบทัชสกรีนด้วย เพราะว่าเขาเป็น convertible laptop นะครับ คุณก็สามารถแตะสั่งงานหน้าจอได้ หรือจะสั่งงานผ่านปากกาอย่าง Lenovo Digital Pen ก็ทำได้ด้วยนะครับ ใช้วาดรูปขีดเขียนจดบันทึกข้อความ ข้อดีของจอนี้ก็คือเป็นจอที่มีค่าสีถูกต้องมาก ๆ เลยนะครับ ค่าสี sRGB เนี่ยถูกต้อง 100% เป๊ะเลย แล้วก็ยังรองรับระบบ Dolby Vision ด้วย แถมระบบเสียงยังเป็น Dolby Atmos ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจอนี้นะครับใช้รับชมความบันเทิงสีสันสวยสดงดงามกระหึ่มอย่างแน่นอน หรือจะใช้งานทางด้าน art งานด้านศิลป์นะครับ วาดรูป ตกแต่งภาพ Photoshop ตัดต่อวิดีโอ รับรอง work ครับ ตัวกล้องเว็บแคมที่ให้มานะครับ เป็นกล้องเว็บแคมความละเอียด Full HD นะครับ ถือว่าความละเอียดกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็มีชัตเตอร์เปิดปิดกล้องด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ แถมยังมีกล้องอินฟราเรดด้วยสามารถใช้ทำ Windows Hello Login ได้ สเปคของ Lenovo Yoga 6 นะครับ เห็นเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาพกพาสะดวกแบบนี้ อย่าคิดว่าสเปคเขาจะไม่แรงนะครับ รุ่นนี้นะครับใช้ขุมพลังเป็น CPU AMD Ryzen 5000 Series ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความเร็วแรง แถมยังประหยัดไฟอีกด้วยนะครับ เขาจะมี CPU 2 รุ่นให้เลือกนะครับ มี AMD Ryzen 5 5500U กับ AMD Ryzen 7 5700U นะครับ ตัวที่เอามารีวิวในวันนี้จะเป็นรุ่น 5700U ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น CPU ที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ เขาเป็นชิป CPU ระดับ 7 นาโนเมตร 8 core 16 thread นะครับ run speed clock สูงสุดอยู่ที่ 4.3 กิกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นพลังการประมวลผลเร็วแรงไม่ว่าคุณจะทำงานในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ จะทำงานเอกสาร จะทำงานด้าน art นะครับ วาดรูปบนหน้าจอ ตัดต่อตกแต่งภาพบน Photoshop ตัดต่อวิดีโอ โอ้โหทำได้สบายๆนะครับ เพราะว่าเขาจับคู่กันกับชิปกราฟิกที่เป็น integrate อย่าง AMD Radeon Graphics 2 ตัวนี้ทำงานคู่กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แถม CPU ชุดนี้นะครับ เร็วแรงยังไม่พอยังประหยัดไฟอีกด้วย เพราะว่าเขามีค่า TDP เพียงแค่ 10 วัตต์เท่านั้นเองโอ้โห นี่นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กแบบบางเบา เขาอาจจะใส่แบตเตอรี่มาไม่ได้เยอะนะครับ แบตเตอรี่ที่ใส่มาเนี่ย ใส่มาได้แค่ 59 วัตต์อาวเท่านั้นเอง แต่ด้วยความที่กินไฟน้อยของ AMD Ryzen 5000 Series ตัวนี้นะครับทำให้แบต 59 วัตต์อาวของเขาเนี่ยสามารถ run ทำงานได้ 5-6 ชั่วโมง สบายๆ บางทีออกนอกบ้านนะครับ บางคนไม่อยากพกอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่ให้มาก็ไม่ใหญ่นะ เป็นอะแดปเตอร์ USB-C นะครับ 45 วัตต์ตัวเล็กๆเองนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพกออกมานะครับ คุณก็อาจจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือที่เป็น power delivery นะครับ อย่างต่ำก็คือ 45 วัตต์ขึ้นไป ก็สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้แล้ว โอ้โห สบายๆเลยนะครับ แถมยังมี Rapid Charge Boost ด้วยนะครับ ชาร์จเร็วได้อีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการพกพาใช้งานนอกสถานที่หายห่วงจริงๆ แรมครับ รุ่นนี้เป็นแรม DDR4 นะครับ bus 4,266 เมกะเฮิรตซ์ให้มาเต็มๆ 16 กิก ซึ่งผมถือว่านี่คือมาตรฐานในปัจจุบันนี้แล้วนะ เพราะว่าหลายคนทำงานเนี่ย บางคนบอกว่าไม่ได้ใช้งานเครื่องหนัก โอ้แต่คุณเปิดเบราว์เซอร์ทีหนึ่ง20-30 แท็บ คุณต้องการแรม 16 กิก บางคนตัดต่อตกแต่งภาพทำวิดีโอ คุณก็ต้องการแรม 16 กิกเป็นขั้นต่ำ การที่ Lenovo Yoga 6 ตัวนี้นะครับ จัดแรมมาให้ 16 กิกเนี่ย ก็ทำให้คุณไม่ต้องไปอัปเกรดอีกแล้วนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน Storage ของเขานะครับ ก็ให้มา 512 กิกนะครับ เป็น SSD M.2 ที่เป็น NVMe แล้วก็เป็น PCI Express Gen 3x4 นะครับ speed ในการเขียนการอ่านเร็วแรง ความจุอาจจะไม่มากนัก 512 กิก แต่ว่าเราก็สามารถหา external นะ เดี๋ยวนี้มี NVMe enclosure นะ ใส่เข้าไปจะใส่1เทราไบต์ก็ได้ แล้วพกพาเป็น external ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แถมรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ Microsoft Windows 11 Home ให้มาด้วยเลยครับ ทดสอบการใช้งานนะครับของ Lenovo Yoga 6 นะครับ อันดับแรกที่ผมชอบก็คือเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องหากระเป๋าใส่ครับ เราพับหน้าจอลงมา แล้วเราก็ถือไปใช้อย่างนี้เลย น้ำหนักบางเบาพกพาสะดวกมากๆนะครับ ถือไปที่ไหนเปิดฝาขึ้นมา พอคนเดินผ่านทุกคนก็มองหมด อะไรเนี่ยทำไมฝาหลังเป็นผ้ายีนแบบนี้ มันดึงดูดสายตาของคนอื่นดีมากๆเลยนะครับแล้วก็พกพาสะดวกใช้งานได้หลากหลายนะครับ บางทีเรารู้สึกแบบว่าไม่อยากวางบนโต๊ะ เราอยากจะยืนถือใช้งานแล้วก็พับเป็นแท็บเล็ตแล้วก็ยืนถือใช้งานเลย อันนี้เหมาะมากนะสำหรับคนที่แบบเป็น artist เป็นสถาปัตย์คุณอาจจะวาดสเก็ตภาพหรือวาดรูปลงบนหน้าจอตัวนี้ใช้ปากกา Lenovo Digital Pen ขีดเขียนลงบนหน้าจอได้เลย มันสะดวกมากๆนะครับ หรือว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานด้านเอกสาร คุณก็อาจจะเปิดเอกสารเยอะๆ เปิดเบราว์เซอร์แท็บเยอะๆ เครื่องนี้ก็มีประสิทธิภาพมากเพียงพอที่จะรันได้ บางคนทำงานด้านสายภาพนิ่ง ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอนะครับ ภาพนิ่งเนี่ย คุณไปตกแต่งบน Photoshop บน Lightroom นะครับ สีหน้าจอที่ตรงระดับ sRGB 100% เนี่ย ก็จะช่วยให้คุณปรับแต่งภาพได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำมากๆตัดต่อวิดีโอเป็น Content Creator ทำงานเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ไม่ถึงกับ hardcore มาก เอา layer ไม่ต้องเยอะนะ ผมว่ารุ่นนี้รันได้สบายๆ Export ไฟล์วิดีโอก็เร็วดีนะครับ ถือว่านี่คือโน้ตบุ๊กนะครับที่มีรูปทรงและการพกพาที่บางเบา เพียงพอที่จะใช้งานได้อย่างหลากหลายทุกรูปแบบจริงๆครับ ได้เวลาบอกราคาของ Lenovo Yoga 6 นะครับ รุ่นนี้จะมี 2 ราคานะครับ จะมี 2 CPU ให้เลือก แล้วราคาที่บอกนี้จะเป็นราคาสำหรับรุ่น RAM 16 GB ทั้งคู่นะครับ Lenovo Yoga 6 รุ่น CPU AMD Ryzen 5 5500U นะครับ ตัวนี้ราคา 31,990 บาท แล้วถ้าเลือกเป็น CPU AMD Ryzen 7 5700U ราคาก็จะขยับขึ้นไปนิดนึงเป็น 34,990 บาท มาพร้อมกับบริการหลังการขายแบบ Premium Care นะครับ มี On-Site Service ส่งช่างไปซ่อมฟรีถึงบ้าน 3 ปีเต็ม และยังมีประกันอุบัติเหตุให้อีก 1 ปีเต็มด้วยนะครับ Accidental Damage Protection 1 ปีเต็ม สามารถหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ Lenovo ทั่วประเทศ และศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.lenovo.com หรือ Facebook Page นะครับ Lenovo TH
We make the world's most advanced processors. But only with your vision can we advance the world. AMD, together we advance.